สวัสดีครับ วันนี้บางอยู่ที่ร้านขายน้ำนะครับ
ที่ไหนดูซิสถานี โป่งแยงเหรอโป่งแยง <laughs> เราถ่ายคลิปอยู่นะย่า <laughs> โป่งแยงนะครับ นี่ย่าพี่ปาล์มย่าน้องปื้มนี่พ่อปาย หน้าหนวดแต่ใส่เสื้อแมวนะครับ ส่วนวิวที่นี่นะคะสวยมาก เราอยู่กันที่ เสมิงนะคะ
เย้เจ้าตองก็มาแล้วนะครับ
พี่ตองก็มาแล้วนะคะ พี่ตองออกกล้องไหมอะเราถ่ายวิดีโออยู่ มันติดแล้วนะ เธอยืนไม่บ่ายอยู่ตรงนั้น <laughs> มีตรงนี้นะคะ ส่วนนี้คือของกิน อยากถ่ายรูปอ่ะ พี่ปามสั่งเมนูอะไรครับ
ทางเมนู น้ำผลไม้นะครับ
น้ำอะไรครับ น้ำอะไรโซดา บลูฮาวายโซดาไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วนี่ของใครครับ โกโก้เนี่ย
ดองดอง
น้องน้องระวังด้วย
ดองดอง
ตองตอง ที่นี่อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
นี่
อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
สบายมาก
พี่ปามอยู่เชียงใหม่กี่วันแล้วเนี่ย
ไม่รู้ เอามาด้วย
เยอะยัง หนาวเหรอ
เยอะเร็ว
หนาวมากเลยเหรอ จริงเหรอครับ
ว่าจะกลายเป็นน้ำแข็งเด้อหา
ตัวจะกลายเป็นน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ
นั่น
อะไรครับ ข้างล่างนี่เป็น
ทางขนม
โอ้ หมู่บ้านนะครับ ขอโทษนะครับ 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 โอ้โอ้โอ้ขึ้นดังนี่เล่นดังนู่น
ไม่มากแม่ขี้คร้านเดิน
ดีครับวันนี้มาอยู่ที่ สวนสตรอเบอรี่วงวานนะครับ
พี่ปามสั่งเมนูอะไรบ้างแล้วครับ แกงฮังเล เฟรนช์ฟราย แล้วก็ สั่งอะไรไปอีกนะ เยอะแยะมาก แล้ว signature ที่ร้านนี้นะคะ เป็นเมนูสตรอเบอรี่ เมื่อกี้ได้สั่งไข่เจียวสตรอเบอรี่ไปแล้วนะครับ นี่ไข่เจียวสตรอเบอรี่ 59 บาท แล้วก็ สั่งอะไรไปนะเมื่อกี้ อันนี้นะคะ ตื่นเต้นไหมครับจะได้กินสตรอเบอรี่ไข่เจียว
บางบางไม่อยากกินสตรอเบอรี่ไข่เจียว
แล้วพี่ปามอยากกินอะไรครับ เฟรนช์ฟรายอะครับ พี่ปามเห็นไร่สตรอเบอรี่หรือยังครับ พี่ปามรู้ไหมว่าไร่สตรอเบอรี่อยู่ตรงไหน ไหน นู่นมันอยู่ตรงนู้นสีเขียวตรงนู้น ตรงนู้นเขียวๆอยู่ตรงนู้น เห็นไหมซึ่งบรรยากาศที่นี่สวยมาก
นั่นนะ นั่นนะ
ใช่ครับสีเขียวๆตรงนู้นนู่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 น
ไกลมากอ่ะ
ไม่ไกลนี่คือบรรยากาศรอบๆของร้านนี้นะคะซึ่งตอนนี้พี่ปามกำลังรออาหารอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วเราจะถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลืม ไปไหม มาเร็วมาเร็วมา ตอนนี้นะคะก็เรากำลังเข้าไปที่ ไร่สตรอเบอรี่ เพิ่มอยู่ไหนอะครับ น้องมาเก็บสตรอเบอรี่เหรอ
Yeah.
ไหนน้องไปเก็บเลยครับไป เป็นการรบกวนก็อย่าชวนเธอมารักกัน ตื้อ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 ท้ายตรงไหน แอลแม่เสมอเหรอแอลเสมอเหรอ ไหนเร็วเดี๋ยวนะคะสองคน แอลเสมอกันนะคะ ก็ถ่ายวิดีโอ
เฮ้ยแบบนี้ไงวะสตรอเบอรี่
พี่ปาเห็นสตรอเบอรี่แล้วเหรอครับ
ใช่
อย่าไป เห็นอะไรครับ เห็นอะไรกันครับไหนพี่ปามเห็นอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่
ว้า ไหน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  เห็นแล้วเหรอ
เดี๋ยว
จ๊ะเอสีแดงลูกเล็ก
นี่
ไหนไหนไหน
ว่าดูหนอนกินเฉลียวอ่ะ ใช่ไหม
ไปไม่แดดไม่แดดดูเรื่อง ไปมันดูเรื่องมันไม่แดดไป
เป็นบ้านขึ้นข้างบนเนาะ สตรอเบอรี่สีแดงใช่ไหม
เฮ้ย
ก็ไปซื้อเลยเจ้า
แม่
นี่ถ้วยนี่เคยได้มั้งนี่
เอาลูกลูกลูกพี่ปามมาให้ดูอะไร
เนี่ย
ดูอะไรดูอะไร โอ้
สตรอเบอรี่
เห็นอีกแล้วอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่ไง
มันจิ๋วมากเลยนะปามนะ
ใช่
ใช่ไหมเปิดให้แม่ถ่ายให้เห็นชัดๆหน่อยได้ไหม โอ้อันนี้บังอันนี้บัง ว้าวสตรอเบอรี่
แต่ว่าอันนี้โดนหนอนกินไปแล้ว
แล้วพี่ปามดีใจไหมมาสวนมาไร่สตรอเบอรี่ละ ชอบไหมคะหันหน้ามาดูหน่อยฮีโร่ของแม่หันหน้ามาดูหน่อยชอบไหม
ชอบ <laughs>
ชอบไหม
ชอบ
ชอบแล้วแต่มันไม่มีสตรอเบอรี่เฮ้ยแม่เห็นแล้วไปเร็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 วพามาดู
ตรงนั้นเหรอ
ตรงนี้ไงแม่เห็นเมื่อกี้อ่ะสีแดง โอ้ my god นี่ไงครับทุกคนสีแดงอยู่ตรงนี้
เฮ้ย โอมิ
ฮะพี่บังก็เห็นเหมือนกันเหรอ
ใหญ่ตรงนี้
โอ้อันนั้นโดนกินซะแล้ว เอาเดี๋ยวพี่พามพาไปหาลูกแดงๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิป
ได้เหมือนกัน อันนี้อีกแล้ว อะไร
เดี๋ยวปะพาเดินชมหน่อยสิ
นี่ ที่ขาวๆ
ไหนอะครับ
เห็นลูกเยอะอันนี้ด้วย
โอเค นี่ไงครับพี่ปาล์มเห็นแล้วยังว่าสตรอเบอรี่ที่เรากินอ่ะมันมาจากต้นนี้นะครับเห็นยัง
เห็นแล้ว
รู้แล้วยังว่าต้นมันเป็นแบบนี้
ดูเลยนะ ก็เด็กมาขาย นะ มันไม่เห็นอีกไหมอ่ะ
หืม
มันไม่เห็นอีกนะ ตรงไหนอ่ะแดดดี้ เอ้าตรงนั้นดูก็มี